สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเสื้อยืดแขนสั้นนะครับ เบอร์ เก้าสิบสาม นะครับ หมายเลขประจำตัว Marc MARQUEZ ครับผม เนื้อผ้านะครับ เป็นผ้านาโนไมโครไฟเบอร์นะครับ ลักษณะก็คือจะเป็นเส้นใยละเอียดนะครับ ถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ ระบายความชื้นได้ดี ป้องกันการอับชื้นนะครับ ผ้าลักษณะนี้นะครับ ก็คือดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่ยืดไม่ย้วยนะครับ ดูที่งานสกรีนนะครับ งานคมครับ พื้นดำนะครับ แถบขาว หมายเลข เก้าสิบสาม นะครับ ตัดแถบแดงครับ เท่เลย ดูที่ช่วงแขนนะครับ ลักษณะผ้าจะเงาเงาลื่นๆนิดๆนะครับ ตรงนี้ยิ่งทำให้ใส่สบายมากเลยครับ อากาศถ่ายเทได้ดีจะไม่ร้อนนะครับ ใส่ขับขี่นี่สะดวกเลย เหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลยครับ ดูด้านหลังนะครับ โลโก้มดนะครับ โลโก้ประจำตัวของเขานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ สกรีน Marc MARQUEZ ครับผม เห็นไหมเอ่ย ดูแลรักษาง่ายครับ ผ้าลักษณะนี้นะครับ ซักรีดก็ไม่ยับละ งานก็ไม่ย้วยด้วยครับตัวนี้ สีก็ยิ่งสดอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวดู detail นะครับ ดูตะเข็บผ้านะครับ เนียบเลยครับ การตัดเย็บ เดินตะเข็บสวยเนี่ยครับ ลักษณะของผ้ายืดแบบนี้ใส่สบายตัวครับ เนื้อจะมันๆเงาๆลื่นๆนิดๆนะครับ ใส่สบายครับ นี่ครับ เขาจะลักษณะจะเป็นไมโครเอไมโครนาโนไฟเบอร์ตรงนี้นะครับ ก็คือจะถักด้วยเส้นใยละเอียดนะครับ ทอเส้นใยละเอียดมาก แล้วก็จะมี dot ละละระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ มีหลายไซส์ให้เลือกนะครับ ยังไงสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวจะมีลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ